ครับดีเจบ่าวนิกร
สวัสดีครับผม
ก็คงจะขออนุญาตได้พบกับพี่น้องไว้แต่เพียงแค่นี้
ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ
มีโอกาสพบกันในโอกาสวันข้างหน้าให้พี่น้องโชคดีมีชัย
ครับเดี๋ยวมาถ่ายคลิปช่วง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
หมอลำจะแสดงให้
ร่ำรวยเงินทองห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ
เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ เพราะว่าพรุ่งนี้
ถูกหวยรวยเบอร์
ไม่ได้เดินทางไกลครับ
กันทุกท่านทุกคน
เดินทางแค่ร้อยกิโลครับผม
เสียงปรบมือด้วยความรักครับพี่น้องครับ
จะถ่ายเบิ่งครับ
ช่วงนี้โอกาสและลำดับนี้ครับ
คลิปครับแต่ว่าก็ จักสาม
จูงมือสูงเกียรติของทุกท่านครับได้รับชมการแสดง
จักสี่ทุ่มหาสี่ทุ่มก็จะไปนอนแล้วครับผม
หมอลำการกุศล เต้ยเสนอสาวน้อยเพชรบ้านแพงณโอกาสนี้
บรรยากาศครับ
เรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับเชิญครับ
บรรยากาศครับ
นับจากเวลานี้เป็นต้นไปนะครับกับผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอความร่วมมือกับ YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดในทาง YouTube หรือทางเพจนะครับขออนุญาตเป็นลิขสิทธิ์ของสาวน้อยภายในการไลฟ์สดเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะครับถ้าท่านใดไลฟ์สดอยู่ทาง YouTube หรือทางเพจหรือทาง TikTok นะครับ ขอความกรุณาให้งดการไลฟ์สดส่วนท่านจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับเราจะขอบคุณเป็นอย่างสูงเพื่อตัดต่อและโปรโมทนะครับหวังว่าท่านก็คงจะเข้าใจขอบคุณไปยังคณะกรรมการผู้จัดงานขอบคุณ
คนหลายอยู่ครับ
ทางสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแจ้งนนส้มกบนะครับและขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมช่วยกันสรรสร้างงานนี้ให้เกิดขึ้นขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่เข้าสู่บริเวณงาน
ก็ยังทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโมทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาท วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้อาบน้ำฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน ไฟลายน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นวีไลหอมสดชื่นนานสามเท่าใช้ได้นาน ทั้งครอบครัวกับมิติใหม่สาวน้อยเพชรแพงฤดูกาลหกหกหกเจ็ดกับลำเพลินไอดอลโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงแล้วแฟนจ้า หน้าห้านบ่มีภัยจองเชิญพี่น้องแสดงลีลา
เสียงพินก็หาวเหลือล้น เสียงแคนดังอยู่จนจนขันไผบ่ม่วนก็บ่เป็นคนแล้วล่ะ
แฟนเสียงละหากะกันมาหาเครื่องกับฟ้าดอกจนอาบเปลวเบิดหาเครื่องกับฟ้าดอกจนอาบเปลวเบิด ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ สาวมนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่วแดนอีสานเหนือใต้ออกตก ก็พบความสนุกสนาน
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้าฮ้าน ออกมาร่วมกันสืบสานร่วมสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออนร่วมสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออน
ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ สาวมนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วนะจ๊ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงหัวแดงอีสานเหนือใต้ออกตก ขอพบความสนุกสนาน มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้า ออกมาร่วมกันสืบสานเราสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออนเราสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออนลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์
ส่งมอบความสุขเวทีมอบหน้าที่ให้กับ น้องขวัญเอกอภิวัฒน์น้องแบงค์เพชรบ้านแพง